สวัสดีนะครับ ผม นายเอิร์ชคนหล่อ โอ้เหมือนแสงจะไม่ได้นะครับ พูดได้แล้ว หล่อ ตัดเหล็ก ระวังตีนนะพี่ เตะไหม
ดู1 2 3 4 5เป็นการ ฮะ โอเคไปยกกับพี่บ่าวก่อนนะครับ
สีมันดู โดนความร้อนแล้วเหมือนสีมันจะละลาย
ใช่ไหม
เช็ค แล้วก็ตัว ยกเสา
มันจะเสร็จแล้วนะครับ
อะไรวะเนี่ย
มาทันเวลาพอดีเลย
แล้วก็
เด็กหนามากเลย
ที่บอกได้นำมาเรียงไว้เลยเนาะ
หัวสั่ง
นี่
เดี๋ยวพี่บ่าว
น่าจะเป็นเสาที่เราตัดไว้นะครับ
เชื่อ เชื่อไปเลย ยกเตียเนาะ
ยกตัวนี้แล้วก็ยกต่อ
เวลาไหม
เอาอะไรพาด
เชื่อมหัวนี่เนาะ
เชื่อเลย
เชื่อมแปะแล้วก็ยกเลย
จ้า เวลาไป
หรือเปล่า
จะมา
เดี๋ยวทีนะครับ
เดี๋ยวผมจะเตรียมตู้เชื่อมก่อนนะ อันนี้พอแล้วเนาะยังไม่ต้องตัดเนาะ
นี่จะมา
ก็เมื่อกี้พี่บ่าวเคยได้นะพี่
เดี๋ยวลากไปโน่นก่อน
เดี๋ยวเราเรียงเสาแบบนี้ปุ๊บเราก็เหล็กมาแปะเลยแล้วก็เชื่อมเลย
เนาะจะมาเนาะ
เชื่อมเสร็จก็เชื่อมอีกนิด จะขึ้นตั้งเลย
เดี๋ยวได้
แล้วก็พาดขวาง พาดขวางลงมาเลย ขวางปุ๊บแล้วก็เชื่อมล็อกตรงนี้
จะมา
ได้ไหมจะมาก็นะพี่บ่าวดูเนาะ
นั่งดู โอ้ เดี๋ยวเลยเอาตั้งเอาตั้งเลย
เชื่อมกับนอกพอดีเนาะ
จ้า แต่หน้านะเอาหาเยี่ยมนิดเดียว
เรียนดูเลย
เนี่ย
อันนี้เรากลางเหล็กผมพี่บ่าวหรือว่า
นี่เอานี่เขานี่นี่
นอกเนาะ
นี่นี่เขานี่ นี่นี่
ก็จะเชื่อมเหล็กนะครับโดยผีบ้าง ของเรา
ล็อกล่างหรอล็อกล่างใช่ไหม ล็อกล่าง ใส่ ยก
เด็กไว้สิ อย่างที่
เดี๋ยวจ้า
ก็ตัดเหล็กตัวที่ห้อยด้านหลังนี้ลงมาครับ5 เส้น
เดี๋ยวยืดเอาก่อนมันยกเลยนะ
ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะ เชื่อมเหล็กนะ ก็ทำการยก
มันโยกได้ใช่ไหม
แต่ให้มันเต็มให้แห้งเลย เอาคลิปก่อนนะโอเค
ครับผม
เชื่อมเรา เดี๋ยวเชื่อมไหมเชื่อมนี้ก่อนแล้วก็
เชื่อมนะครับ
เชื่อมอะไรยกแล้วก็เชื่อมตัวนี้ก่อนค่อยยกยืดเลยล็อกเลย
ที่ยาวๆนี่ นะ
ได้
เดี๋ยวเรามาแท็กเนาะ
แตกเลย
พี่บ่าวจับนะเดี๋ยวผมแท็กให้
โอเค
เดี๋ยวรอดู
มา
เราใส่แว่นก่อน
แจ็คก่อนนะครับ
แตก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 ตับตับ
แตกแตก
ครับ
พี่ก้าวจะไม่ลอง
มันเป็นเหมือนเป็น
พี่จะไม่ลองแตกแตก
แตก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  ตรงไหนเอาเสาตรงไหนก่อน
เนี่ย
มุมนู้นก่อนนะมุม
เด็ดมา เอายกต้องไปหาม
<laughs>
ใส่เลย ต้องอยากยกบ่อยมันหัวสั่นเลย ตาลายนี่คือตาลายเลยนะคุณเอาหน่อยครับพี่ วัน โอ้เป็นยิงลายก่อนครับ ตับตับตับ มา ตามไปครับ
แล้วแท็ก กลางแล้วบ่ เอาเสมอนี่บ่
เจ้าไปเก้า
เอาแล้วเอาตรงไหนแท็กกลางบ่
ให้มัน มาก
เอาเป็นมากบ่
โอ้ยนานเลย เดี๋ยวโอ้ย ใจมากเลยไป
ไปโอ้มันเชื่อมง่ายดีนะ
กลางวะ กลางวะยกภาพหน่อย ยกภาพหน่อยมีตรงกลาง
ตรงไหนตรงนี้บ่
ภาพ
นะครับก็ แตกไปแล้วครับจุดหนึ่ง แล้วก็น่าจะ ไม่รู้นะครับว่าจะทำสองเส้นหรือเปล่าก็จะแตก
กลาง กลาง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 
ไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มีดิกหรือวะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
มีดิก
โอ้เชื่อมดีมากเลยท่านเหล็ก
ใส่กรุด